ถ้าคุณมี mindset แบบนี้ทำธุรกิจนวดหน้ารวยแน่นอนค่ะหนึ่งเลยนะคะ มีใจมีความรักในเรื่องของความสวยความงาม และก็ชอบให้บริการทำให้คนสวย เวลาที่ทำให้คนสวยแล้วเนี่ยรู้สึกหัวใจพองฟู firm มีความสุข และข้อที่ 2 เลยนะคะ คือเวลาที่เราเรียนนวดหน้าจบไปแล้วอะค่ะ เราจะมีการวิเคราะห์ผิวหน้า พอคุณมองหน้าคนอื่นเนี่ยแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มีร่องแก้มเฮ้ยคนนี้มีร่องน้ำหมากเฮ้ยคนนี้เขาตัวผอมมีเหนียงด้วยอะเราอยากที่จะนวดหน้าให้จังเลย เราอยากที่จะแก้ให้จังเลย แต่เวลาคิดคิดในใจนะคะ แค่มีความรู้สึกว่าคันไม้คันมือ อยากจะทำให้คนสวยนั่นแหละค่ะ และข้อที่ 3 เลยนะคะ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคแบบง่ายเกินไป ตอนที่เริ่มต้นเรียนนวดหน้าจบใหม่ๆนะคะโอ้โหลูกศิษย์ธัญเนี่ยไฟแรงกันทุกคนเลย แต่พอออกไปฝึกนวดหน้า เอ๊ะ ฝึกนวดหน้าแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ พอไปบอกคนรอบข้าง บอกว่าเรานวดยกกระชับปรับรูปหน้าได้นะ มีคนถามว่าทำได้จริงเหรอ แค่ใช้สองมือเนี่ยนะในการนวดหน้า แล้วจะเห็นผลลัพธ์เหรอ พอฟังแบบนี้มันบ่อยๆ รู้สึกเป็นไงคะ ไม่มีใครเชื่อเราเลย แล้วพอบอกขายไปเสร็จ ไม่มีคนซื้อปฏิเสธอีก โอ้โห ยิ่งรู้สึกหมดกำลังใจท้อแท้ไม่อยากไปต่อ จริงๆแล้วนะคะท่านอยากจะบอกเลยว่า อย่ายอมแพ้อะไรแบบง่ายเกินไป ถ้าสมมติเรานวดหน้าแล้วเราเนี่ยนวดแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ เราก็ต้องกลับมาดูสิว่า เฮ้ยทำไมเรานวดถึงไม่เห็นผลลัพธ์ แล้วเราจะทำยังไงให้นวดเห็นผลลัพธ์ ถูกไหมวันนี้ถ้าเราบอกขายแล้วไม่มีคนซื้อ เราขาดตกบกพร่องในเรื่องอะไร เขาไม่เชื่อมั่นในตัวเราหรอ แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพยังไง เราจะทำยังไงให้เขาเชื่อถือเรา วันนี้มีคนบอกเราว่าไม่มีใครเชื่อหรอกว่านวดหน้าเนี่ยหน้ามันเปลี่ยนได้ เราก็ไม่เห็นมีความจำเป็นที่ต้องไปพูดเถียงกับเขาเลยค่ะ เราก็แค่นวดหน้าตัวเองให้หน้าเปลี่ยน เห็นไหมคะ ถ้าเรามีปัญหาแล้วเราหาวิธีแก้ มันก็ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็นำมาแก้ไขปรับปรุงให้ตัวเราเนี่ยเก่งมากขึ้น ปัญหาเท่ากับปัญญาค่ะ วันนี้นะคะ ใครทำธุรกิจนวดหน้า และมี mindset แบบ 3 ข้อที่ธัญบอกมานะคะ ธัญบอกเลยว่ารวยแน่นอนค่ะ และถ้าใครเป็นลูกศิษย์ธัญนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเรียนจบแล้วมีปัญหาไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าธัญมีไลน์กลุ่มคอยให้คำแนะนำปรึกษาลูกศิษย์ของธัญนะคะ ตลอดเส้นทางในการทำธุรกิจความงามเลยค่ะ ท่านไหนสนใจอยากทำธุรกิจนวดหน้านะคะ มาเจอกันกับธัญ ธัญถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงทั้งหมด 7 ปีเต็มกว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านอุปสรรคมามากมายค่ะ พร้อมถ่ายทอดทุกเคล็ดลับให้กับเพื่อนๆทุกคนที่อยากสวยและรวยขึ้นได้ด้วย 2 มือของคุณเองนะคะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจและเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้ค่ะ และเจอกันนะ